สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัด Boxing Day นัดสุดท้ายคู่สุดท้ายครับ นั่นก็คือการแข่งขันระหว่างลีดส์ยูไนเต็ดครับ เปิดหลังเอลแลนด์โรดต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ โดยทางด้านของลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ย 11 ผู้เล่นตัวจริงก็มีอิลานเมสลิเย่ครับ แบ็คขวาคริสเตนเซนแบ็คซ้ายปัตการสตาลคู่เซนเตอร์เป็นโรบินคอกกับเลียมคูเปอร์กองกลาง 3 ตัวครับ อดัมฟอร์ชอครับ มาร์คโลกา แล้วก็แซมกินวูดส่วนกองหน้าครับ ทางซ้ายเป็นวินเฟดยอนโต ทางขวาเป็นแบรนดอนอารอนสันและกองหน้าเป็นโรดิโกครับทางฝั่งของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นเอเดอร์สันครับแบ็กซ้ายเป็นนาธานอาเก้คู่เซนเตอร์มานูเอลคานยี่แล้วก็จอห์นสโตนและแบ็คขวาเป็นลิโก้เลวิสแต่เวลาเล่นจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เป็น back four แบบนี้ เขาเอาลิโก้เลวิสไปเล่นตรงพื้นที่ตรงข้างๆกับโรดิโก้ครับเล่นกองกลางตัวรับ ซึ่งตอนแรกผมก็งงว่าเอ๊ะทำไมใช้แบบนี้ดูผิดหรือเปล่าวะสุดท้ายไม่ผิดเล่นแบบนี้จริงๆนะครับโดยเอาลิโรดี้เนี่ยคู่กับลิโก้เลวิสครับโดยทางขวาเป็นเควินเดบอยทางซ้ายเป็นอิลคายกุนโดกันทางหน้า 3 ตัวนี่ครับมีทางขวาเป็นริยาดมาเรสทางซ้ายเป็นแจ็คกิลิตแล้วก็ เออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์เป็นกองหน้าตัวเป้าแล้วเปิดเกมมาได้ไม่ถึงนาทีเลยครับทางด้านอาเก้ครับก็เปิดเกมจากด้านหลังทะลุเข้าไปข้างหน้าครับแล้วเป็นฮาแลนด์ที่พุ่งสอดเข้ามายิงด้วยซ้ายทันทีแต่ว่าดีนะครับที่โดนปัดไปได้ก่อนโดยเมสลิเย่ครับนาทีที่ 6 ครับ ลูวิสครับก็จ่ายตักทางริมขวาริมเส้นฝั่งขวามาให้เดบอยยิงด้วยขวาเฉียดเสาออกไปนิดเดียวเองครับดูจากภาพมุมที่เราดูถ่ายทอดสดเนี่ยเหมือนจะเข้าไปด้วยซ้ำแต่ว่ามันก็เฉียดออกไปนิดนึงนาทีที่ 31 ครับทางด้านเควินเดบอยครับก็แทงทะลุช่องมาให้กับเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์หลุดเข้าไปดวลกับทางด้านเมริเย่ครับแต่ว่า ยิงไปติดเซฟของเมสซิเย่อีกครั้งเมริเย่วันนี้ฟอร์มเหนียวพอสมควรเลยนะครับนาทีที่ 32 ครับริยาดมาเลก็ได้บอลอยู่ทาง ฝั่งขวาครับก็เปิดด้วยซ้ายเข้ามาข้ามกองหลังเข้ามาแล้วเป็นแจ็คกิลิตครับที่พุ่งเข้าไปในทะลุลายกองหลังเข้าไปแล้วก็เตะ ยิงออกไปแบบ เหมือนกองหลังตัวสุดท้ายครับคอยสกัดให้ลูกนี้ทำให้ทีมลีดส์ยูไนเต็ดนั้น ยังอยู่ในข่ายที่เรียกว่าปลอดภัยเกมการบุกของลีดนี่แทบจะไม่มีจังหวะอะไรที่น่าหวาดเสียวเลยครับมีการบุกของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ซะเยอะกว่านาทีที่ 40 ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้ลูกฟรีคิกครับแล้วเดอะบอยก็เปิดเลียดเข้ามาปุ๊บเป็นลูกสูตรเข้ามาครับเปิดเลียดเข้ามาให้ที่กรอบเขตโทษครับแจ็คกริชวิ่งเข้ามายิงตูมบอลแบบดาวยิงสูงสุดครับเคยเล่น CM ไหมถ้าเป็น CM เขาเรียกว่าโลแซดครับยิงลูกนี้โลแซดเลยครับโลแซดคือนู่นเลยครับที่นั่งชั้น Z เลยครับชั้นบนสุดเลยครับก็เป็นอีกครั้งที่แจ็คกิลิตก็ยิงข้ามคานออกไปผมเชื่อว่าแฟนบอลที่นั่งเชียร์นั่งชมอยู่ทางบ้านยิ่งเป็นแฟนฝั่งนิวคาสเซิลด้วยแล้วน่าจะรู้สึกว่าไงละมึงแหมเก่งนักหนามาว่าอาเมรอนเราใช่ไหมครับคือจังหวะยิงของกิลิตอาจจะดูไม่ดีแต่จังหวะที่ลากเข้าไปและจ่ายให้เพื่อนน่ะดูจะน่ากลัวกว่าที่เขาจะยิงเองแล้วก็จังหวะนาทีที่ 45 ครับบอลจ่ายมาจากตรงกลางครับแล้วก็เควินเดอบรอยครับเอาขาพลิกนิดนึงปึ๊บ บอลก็ปิ้นสปินโค้งๆมาให้กับทางด้านเลวิสที่เติมขึ้นมาแล้วก็จ่ายเข้ากลางมาให้กับแจ็คกิริตก็ยิงข้ามคานออกไปอีก <laughs> คือ สภาพกำลังใจนี่ถ้าใครไม่แข็งแกร่งนี่น่าจะแขวนสตั๊ดได้เลยนะจังหวะนี้ แต่แล้วครับฟุตบอลก็จะจบเวลาในครึ่งแรกอยู่แล้วเป็นนาทีที่ 45+1 เดอบรอยครับก็จ่ายเข้ากลางกับโรดี้โรดี้ก็ป้ายไปทางขวากับมาเลสมาเลสยิงด้วยซ้ายนั่นดีครับ แต่ว่าถูกเมสเรเย่ปัดไว้ได้อีกครั้งแต่ว่าบอลปัดออกมาได้ไม่พ้นเขตอันตรายครับโรดี้อยู่ตรงนั้นครับก็แปเข้าไปครับซ้ำเข้าไปก็เป็นขึ้นนำเป็น1-0ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ 1-0 ซึ่งทำให้สถานการณ์มันง่ายขึ้นเยอะนะครับดีกว่าที่จะจบไปในแบบว่า0-0ก็ต้องเห็นใจทางด้านลีดส์ยูไนเต็ดที่ว่าอุตส่าห์แบบเอาอยู่จนถึงจะหมดเวลาอยู่แล้วครับมาโดนลูกนี้ ก็เสียกำลังใจไปเลยพอสมควรแล้วก็นาทีที่ 51 ครับทางด้านกองหลังของลีดส์ยูไนเต็ดก็จ่ายกันพลาดเองเป็นแจ็คกิริตที่ขยันด้วยครับวิ่งตัดบอลมาได้แล้วก็วิ่งจี้เข้าไปในกรอบเขตโทษฮาแลนด์ก็วิ่งประคองมาทางซ้ายครับกิริตก็จ่ายกับฮาแลนด์ฮาแลนด์ก็แปเข้าไปง่ายๆทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นำไปเป็น2-0นาทีที่ 64 ครับเดอบรอยก็จ่ายไปให้ฮาแลนด์ครับฮาแลนด์ก็เปิดออกทางซ้ายไปให้กิริตกิริตก็วิ่งเข้าไป1จังหวะแล้วตบกลับมาให้ฮาแลนด์แปด้วยขวาเข้าไปง่ายๆนะครับขึ้นนำห่างออกเป็น3-0เป็นแอสซิสต์ที่2ของแจ็คกิริตหมายความมั่นใจที่หายไปจากการยิงประตูไม่ได้ ได้กลับขึ้นมากับการแอสซิสต์2ครั้งให้กับฮาแลนด์นี่แหละครับจากนั้นทางด้านเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็เปลี่ยนเอากอนเซโลลงมาแทนเลวิสบ้างครับเพราะก็เล่นมาเหมือนมาใช้หลังสีแล้วแต่จริงๆแล้วผมดูยากจริงนะว่าเขาเล่นแบบไหนกันแน่เพราะเกม ของเป๊ปเนี่ยเหมือนเป็นโค้ชที่คิดเยอะนะเดี๋ยวเปลี่ยน3บ้างเดี๋ยว4บ้าง แต่ก็โอเคพอเปลี่ยนชาวกอนเซโลลงมานาทีที่72ครับทางด้านของลีดส์ยูไนเต็ดก็ไล่ตีไข่แตกมาจากลูกคอร์เนอร์ครับแต่ก็ไม่ใช่ความผิดอะไรของกอนเซโลของเขาหรอกนะแต่ว่ามันเป็นจังหวะลูกเตะมุมอ่ะก็บอลมาเข้าหัวของสเตาก็โขกเข้าไปไล่มาเป็น1-3จากนั้นก็ทำอะไรกันไม่ได้ครับจริงๆก็มีจังหวะจากที่ฮาแลนด์เกือบจะยิงประตูที่3ของเขาได้เอสเลเย่ก็โชว์ผลงานได้ดีในลีดสำหรับวันนี้ทางด้านของกุนโดกันก็มีโอกาสยิงหลายหนจะ2ไกลยังไงแต่ส่วนใหญ่ก็ออกไปไม่ออกไปก็ติดมือ มีโรดี้แหละก็เป็นผู้ปิดทองหลังพระอีกคนหนึ่งของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในจังหวะเก็บตกบอลจังหวะ2จังหวะ3ที่มันหลุดออกมาเขาก็พาบอลกลับมาสู่ทีมได้นักเตะที่ดีสุดในเกมนี้ไม่ใช่ฮาแลนด์ที่ยิงได้2ประตูไม่ใช่กิริตที่จ่ายได้2แอสซิสต์แต่เป็น เควินเดอบรอยฟอร์มของเขาก็ยังอยู่ในขั้นที่เรียกว่า world class และวันนี้ลูกจ่ายของเขามันเหมือนกับมีมนต์นะเหมือนมีเวทมนต์คือรู้ได้ไงต้องทำอะไรแบบนี้ต้องจ่ายอะไรตรงนี้จังหวะจะโคนในการจ่ายบอลมันทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นง่ายมากฮาแลนด์ก็บอกว่าระหว่างบอลโลกเนี่ยเขาก็อึดอัดมากเลยมันเห็นคนอื่นเขาทำประตูแรกประตูเล่าในบอลโลกเขาก็เอานั่นแหละมาเป็นกำลังใจเป็นไฟทำให้เขาฮึกเหิมขึ้นมาทำให้เขาอยากยิงประตูในพรีเมียร์ลีก จริงๆเขาบอกเขาอยากจะยิงได้มากกว่านี้แต่มันยิงได้แค่นี้เขาก็เสียดายเขาบอกเขาน่าจะทำได้ถึง5ประตูเขาทำได้2ประตูเขาไม่พอใจโอ้โห ยิงได้2ประตูยังไม่พอใจเลย นะครับทางด้านของเป๊ปก็ออกมาบอกว่าฮาแลนด์เนี่ย นอกจากจะมุ่งมั่นแล้วก็ยังเป็นคนที่ถ่อมตนแบบเนี่ยดูเขาพูดว่าเขาถ่อมตัวจริงๆเขาแบบแหมเขาทำได้ไม่ค่อยดีเลยยิงไป2ลูกยังไม่ค่อยดีอีกนะ <laughs> ส่วนของเจสซี่มาร์ครับก็บอกว่าความมุ่งมั่นของฮาแลนด์เนี่ยมันทำให้ทีมเนี่ยอัพพลังขึ้นไปอีกพอเห็นความกระหายในชัยชนะของฮาแลนด์มันทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยกระหายขึ้นไปด้วย และนี่คือเรื่องราวครับของฟุตบอลพรีเมียร์ลีก Boxing Day คู่สุดท้ายครับลีดส์ยูไนเต็ด1แมนเชสเตอร์ซิตี้3ลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับทีมงานของเราสวัสดีครับ